พาใครไม่พา พาลอร์ดลูคัสกับเด็กรับใช้มาด้วยเหรอครับ ค่ะ พวกเขาเป็นคนที่ฉันเชื่อใจมากที่สุด น่าเสียดายนะครับที่เลดี้เอว่าไม่ตรงกับงานโอเปร่า หวังว่าสักวันเราจะได้ไปชมด้วยกันนะครับ ลอร์ดลูคัส กินเค้กด้วยสิคะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อยชอบของหวาน เอเดนชอบกินเค้กไม่ใช่หรอ สั่งมาหลาย ๆ อย่างเลยนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ ฮึ สั่งสิ ไม่เป็นไรครับ พนักงาน มีอะไรให้รับใช้หรอครับคุณลูกค้า เอาเค้กที่ทางร้านแนะนำมาสักสองสามชิ้นสิ รับทราบครับ บังอาจดูถูกกันซะได้ อะแฮ่ม จริงสิ ไม่ทราบว่าเลดี้ลองเก็บคำสารภาพรักของผมไปคิดรึยังครับ อ๋อ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ความสัมพันธ์ของชายหญิงไม่ใช่เรื่องง่ายดายขนาดนั้น พวกเราเป็นขุนนางชนชั้นสูง นี่จึงเป็นปัญหาระหว่างตระกูลด้วย งั้นเราใช้โอกาสนี้นัดสองตระกูลมาเจอกันก่อนดีไหมครับ ถ้ามันคือรักแท้ซะอย่าง จะมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้กันล่ะครับ รักแท้เหรอคะ เข้าใจแล้วค่ะ ในเมื่อคุณมั่นใจว่าพร้อม งั้นช่วยเซ็นเอกสารให้ฉันซักฉบับนึงได้มั้ยคะ ถ้าคุณยอมตกลงฉันก็พร้อมจะจริงจังด้วย แน่นอนครับ เอกสารอะไรเหรอครับ ถ้ามันช่วยพิสูจน์ความรักให้ผมได้ ต่อให้ดื่มยาพิษผมก็ยอม ไม่ได้จะขอให้ดื่มยาพิษนะคะ แค่เซ็นหนังสือสัญญาก็พอ หนังสือสัญญา ค่ะ นี่คือหนังสือสัญญาที่ฉันเตรียมไว้สำหรับคนรักในอนาคตค่ะ นะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ข้อแรก ห้ามเกาะแก่ชีวิตส่วนตัวของกันและกัน หากนอกใจจะถูกตัดนิ้ว ส่วนข้อสอง ทรัพย์สมบัติของแต่ละคนถือว่าเป็นของส่วนตัว ห้ามอยากได้ของอีกฝ่ายเด็ดขาด ข้อสาม พิธีแต่งงานจะจัดขึ้นหลังเซ็นสัญญาไปแล้วห้าปี <coughs> ส่วนข้อที่สี่ หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตระหว่างคบหาดูใจ อีกฝ่ายจะต้องตายตามไปด้วยเท่านั้น ได้ตายพร้อมกันแบบนี้ ไม่คิดว่ามันโรแมนติกดีหรอคะ <coughs> เลดี้เซลีน่า นี่คุณกำลังหยอกล้อผมเล่นเหรอครับ ใครว่าล่ะ ฉันจริงจังพอๆกับคุณนั่นแหละ ด้วยการยื่นเงื่อนไขงี่เง่าพวกนี้น่ะเหรอ ดูเหมือนเลดี้จะชอบล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเป็นงานอดิเรกนะครับ อืม นั่นงานอดิเรกของฉันเหรอ เอาเถอะ สมมุติว่า งั้นการหลอกใช้ความรู้สึกของคนอื่นเพื่อรีดไถเงิน ก็คงเป็นงานอดิเรกของคุณสินะ หึ ละรีดไถ อะไรครับ การกระทำของคุณมันชัดเจนขนาดนี้คิดว่าฉันจะดูไม่ออกเหรอคะ ว่าแต่คุณเริ่มคิดแผนปอกลอกเลดี้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คงไม่ได้วางแผนคนเดียวหรอกใช่ไหม ใครอยู่เบื้องหลังเหรอคะ คนในตระกูลเคานต์คูเปอร์รู้เรื่องนี้หรือเปล่า เจคอบ คูเปอร์ในนิยาย เป็นตัวประกอบที่เข้ามาตีสนิทเซลีน่าในวัย ยี่สิบสาม ปีเพื่อหลอกเอาเงิน เราแค่สงสัยที่เขาโผล่มาเร็วกว่าสามปี เลยลองมาพบดู มะ ไม่ได้ ห้ามบอกในตระกูลผมนะครับ ปรากฏว่าเจคอบ คูเปอร์โง่เง่ากว่าที่คิด สารภาพตรงนี้จะดีเหรอคะ ถ้าท่านพ่อของคุณรู้เข้า คงไม่จบแค่ตัดนิ้วมือนิ้วเท้าแน่ แกคิดว่ากำลังยุ่งอยู่กับใครกันฮะ ลาก่อนย่ะ วุ่นวายจริง คุณก็สนใจสัญญานั่นเหรอคะ เดี๋ยวผมมารับนะครับ นายอยู่กับเลดี้ตรงนี้แหละ ครับ